สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดสรุปรวมทุกสูตรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีนะคะ ของอาจารย์ปัญญา ของหลาน เลขดับนะคะ รวมดับอยู่ในนี้นะคะ ดับปักหลัก ดับคู่นะคะ ดับคู่เด่นนะคะ เด่นหลักร้อยนะคะ หลักร้อย อีหยังอีกบุบาทนี่ คู่บนคู่ล่างนะคะ หลากหลายแนวทางนะคะ มาดูนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ชุดบนชุดล่างอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ฟัน 3 ตัวนะคะ จัดหนักๆ งวดนี้ค่ะ วัดกับบ้านอยู่แค่ปากซอยนะคะ ทุกคน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาประกอบการตัดสินใจนะคะ มีตรงมีแต้มนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกคน ตาลงตารางนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ สถิตงสถิตินะคะ ช่องเรามีหมดนะคะ สากกะเบือยันเรือรบค่ะ มีทุกสูตรนะคะ มักตัวใดจัดโลดค่ะ เลือกเอาตามสะดวกเลยนะคะ ทุกคนชอบสูตรไหนนะคะ จัดไปค่ะ ถ้าว่ามันหลายเม็ดเดียวเราก็มีให้นะคะ เว้าเรื่องเม็ดเดียวแล้วเนาะ เม็ดเดียวนะคะ แอดขอแปะไว้ก่อนนะคะ ขอแปะเม็ดเดียวไว้ก่อนนะคะ ขอเก็งให้คักๆ ก่อนเด้อค่ะ มื้อแลงค่ะ ขอแปะเม็ดเดียวไว้ก่อนนะคะ ติดไว้หนึ่งแนวทางนะคะ ในชุดสรุปนะคะ ติดไว้หนึ่งแนวทางนะคะ เก็งบ่ทันค่ะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ 037 นะคะ 10 นะคะ งวดที่ออกล่าสุดนะคะ 03710 หวยคือเป็นตาออกตัวเก่าแท้จ้ะ 03710 นะคะ เลขที่เดินดีก็คือตามนี้นะคะ เลขที่อ่อนกำลังสุดก็คือ 1 นะคะ 1 อ่อนกำลังแล้วนะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลที่มานะคะ วันพุธนะคะ มี 33 22 22 นะคะ มันจะออก 3223 เลขวันที่หรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ หลักร้อยนะคะ เลขที่เดินดีนะคะ วันพุธนี่ 2 เดินดีค่ะ นำหน้าเพื่อนนะคะ นำโด่งเลยนะคะ 2 นะคะ เดินดีมากค่ะ 2 นะคะ หวยเป็นตะลุ่นแท้เด้ 2 นะคะ 26 แล้วเลขไทยค่ะ เขาเปิดแล้วก็ไปจัดเลยค่ะ บ่ต้องว่าแบบว่า โอ้ เขาปิดเขานู่นนี่นั่นนะคะ เขาเปิดแล้วไปโลดค่ะ เพราะว่าตอนเขาเปิดเขายังไม่ปิดค่ะทุกคน <laughs> เขาไม่เต็มด้วยนะคะ หวยจอบไว้แล้ว เลขไทยเราต้องวิ่งแรงๆ นะคะ วิ่งไวๆ นะคะ ใครที่จะไป บ่แม่น โอ้ย เดี๋ยวจั่งไป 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 นั่น ไปฮอดเขาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ทันหมู่แล้ว หวาย บ่ได้เด้อค่ะ แนวนี้เนาะ แต่เสียดายค่ะ ติดไว้เลยค่ะ มาบ่มาบ่ฮู้ ติดไว้ก่อน กลับหัวไว้ด้วยนะคะ ทุกคน จัดไปค่ะ จัดหนักๆ ค่ะ เอามาดูกันนะคะทุกคน <coughs> มาดูกันเลยนะคะ แนวทางอันแรกนะคะ เราจะให้ดูก่อนเลยนะคะ ก็เป็นเลขดับนะคะ เลขดับรวมนะคะ รวมดับนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะมีสถิติให้ด้วยนะคะ ให้ดูแบบคร่าวๆ ผ่านๆ นะคะ แอดก็ให้ดูไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งคลิปยิบคลิปย่อยค่ะ เอา มันคือบ่เต็มจอบาด โอ้ย เฮ็ดก็บ่เป็นดอกค่ะ เอานี่เด้อนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ อย่าสิว่าบ่มีเสียงอีกได้ค่ะ บ่มีแฮงอัดคลิปเลยเด้อค่ะ ดับหน่วยบนนะคะ 47 นะคะ ดับหน่วยบน 47 เอาเต็มจอบ่เต็มจอก็เบิ่งเอาค่ะ เอายังไม่ได้ไปซื้อกระดาษกาวมาแปะนะคะ บ่ว่างเลย เอาดับ 10 บนนะคะ ให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ให้เบิ่งคร่าวๆค่ะ คร่าวๆจริงๆนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ 17 นะคะ ดับหลักร้อย 17 นะคะ แอดชอบมากค่ะ สูตร 2 นะคะ แอดมักตัวใด <laughs> ข่อยสิบ่ไปตัวนั้นบ่คะ แล้วก็ชอบมากนะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ 10 ล่าง โอ้ย จึ้งขนาดค่ะ ดับ 10 ล่างนะคะ เราลองของด้วยนะคะ เราเอาไปเป็น 10 บนด้วยนะคะ ไม่รู้จะรอดไหมนะคะ งวดก่อนนี่รอดปลอดภัยนะคะ งวดนี้ลองของอีกรอบค่ะ ถ้างวดนี้ผ่านไปได้ งวดหน้าแอดจะไม่ลองแล้วนะคะ แอดย้าน เอานี่นะคะทุกคน 32 นะคะ ดับ 10 นะคะ ทั้งของแอดแล้วก็ของ FC นะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ของแอดแล้วก็ของ FC ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ เพิ่นสิตนศาสตร์ค่ะ เพิ่นเลยให้เบิ่งแนวทางเนาะ เพิ่นเลยเอาแนวทางมาแบ่งปันให้แอดค่ะ เอามาดูกันต่อเลยนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ งวดก่อนนี่จึ้งมากนะคะ แตกบนแตกล่างเลยนะคะ สามตัวนะคะ งวดนี้เข้าตรงๆค่ะ โอ้ย งวดนี้ถืกใจอีซอยค่ะ วันที่ 23 นะคะ อาจารย์ปัญญาเด่น 67 นะคะ 61 62 63 นะคะ 71 72 73 นะคะ ชุดนะคะ ชุดเน้นนะคะ 63 นะคะ 73 อย่าลืมเด้อ 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ใครพอไอ้นี่ก็ติดไว้นะคะ กลับหัวตีลังกาไว้นะคะ เอาทุกทางนะคะทุกคน 863 863 963 นะคะ 863 963 873 แล้วก็ 973 ค่ะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูวินนะคะ แอดวินให้เองนะคะ 6123789 นะคะ 6123789 งวดก่อนนี่อาจารย์แตก 6 ตัวนะคะ อาจารย์แตก 6 ตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ บางทีพื้นที่หน้าปกมันก็เขียนไม่พอนะคะ <laughs> เรารู้กันอยู่ในใจนะคะ แคปเลยค่ะ ของอาจารย์ปัญญาน่าจะเห็นแล้วนะคะ อ้าว ถ้าอาจารย์ได้เจาะนี่ ถ้าแบบว่าเจาะเข้านี่คือได้เต็มๆนะคะ เพราะว่าตัวเน้นน้อยตัวค่ะ สองคู่หนึ่งเนาะ ถ้าเข้าตัวเน้นนี่เลิศวิลิศมาลาสแมนแตนเลยค่ะ แต่บางทีชอบกลับหัวนะคะ อย่าลืมเด้อ เคยเป็นหลายครั้งหลายครานะคะ ทุกคนนะคะ หลายครั้งหลายครานะคะ ของเจ้าแม่เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ้าแม่เอาไว้ที่หลังนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูกันนะคะ ทยอยให้ดูแนวทางนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ แอดขออนุญาตแปะไว้ก่อนนะคะ เก็งบ่ทันค่ะ สูตรนี้นะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 46 นะคะ งวดก่อนให้ 6 มา 9 นะคะ โอ้ย เบื่อหน่ายประเทศอันนี้เนาะ แอดเบื่อเบื่อค่ะ 6 กับ 9 นะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่เม็ดเดียวให้ 6 นะคะ มา 9 นะคะ มีตัวเจาะด้วยนะคะ 61 นะคะ 61 91 นี่ก็ต้องเล็งไว้นะคะ 61 91 นะคะ ปัญหาโลกแตกค่ะ เอาลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอาอันนี้นะคะสำหรับ FC เนาะ อ้ายเพิ่นตามอยู่บ่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ 123 ค่ะ งวดนี้ให้ไปที่ 123 นะคะ สูตรนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยเข้านะคะ แต่ว่าแอดยกเลิกใช้แล้วนะคะ แอดไม่ได้ใช้แล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่าเห็นอ้ายเพิ่นตามอยู่จ้ะ เห็น FC ตามอยู่นะคะ แอดก็เลย เอ๊ะ เดี๋ยวเผื่อแอดไม่ว่างตอบนะคะ เอาแบ่งพื้นที่เพิ่นนิดนึงเด้อจ้ะ เพิ่นตามอยู่จ้ะ สงสัยเพิ่นสิเอาไปต่อยอดบ่ หรือสิเอาไปเฮ็ดแนวใด เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะ ลองเบิ่ง 123 เด้ออ้ายเด้อ 123 นะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ 46 นะคะ สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นสาวเลยนะคะ ตั้งแต่มีช่องใหม่ๆ นู่นค่ะ บ่ฮู้จักดอกอันหลักทรงหลักสิบค่ะ <laughs> รูดอย่างเดียวค่ะ รอดคือรอดค่ะ บ่ได้มาปักลงปักหลักเด้อค่ะ อ้าว ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ ทีนี้นะคะ ตารางนะคะ งวดก่อนนี้เข้าแค่ 42 บนนะคะ ไม่แตกนะคะ ไม่แตกสี่ตัวค่ะ เพราะเราไม่มี 9 ถ้าเรามี 9 เราก็แตกค่ะ ถ้าเรามี 9 เราแตกหกตัวเลยเนาะ แต่มันเป็น 6 นะคะ ปัญหาโลกแตกค่ะ มันเป็น 6 นะคะทุกคน ลองดูค่ะทุกคน 4 5 6 นะคะ กำลังวันนะคะ 4 5 6 นะคะ 4 5 6 ค่ะ 6 4 7 1 2 3 5 นะคะ 6 4 7 1 2 3 5 ตารางให้แบบนี้นะคะ 6 4 7 1 2 3 5 อ้าว แคปเลยนะคะ สูตรตารางนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ แอดลืมสูตรไหนนะคะ ทักท้วงได้เลยเด้อค่ะ อาจารย์ปัญญาหลักๆ ก็ของอาจารย์ปัญญานะคะ หลักๆ ก็ของอาจารย์ปัญญาของหลานนะคะ ของแอดนี่แล้วแต่อารมณ์จะทำ <laughs> เอานี่นะคะ สูตรตารางเนาะ สูตรตารางนะคะ เราก็มากันเลยนะคะ สูตรตารางเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปหลักลงหลักร้อยนะคะ บ่แม่นแอดลืมหลักร้อยหลานบ่เฮ้ย เฮ้ย นั่นอีหลีค่ะ โอ้ ตายบ่ อยู่ไสละบาด โอ้ เอาแปะไว้ก่อนค่ะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ สูตรหลานนะคะ สูตรหลานเนาะ นี่นะคะ เด่นนะคะ เด่น 36 นะคะ เด่น 36 นะคะ เด่น 36 39 69 นะคะ 38 68 นะคะ 32 62 นะคะ 35 65 นะคะ 36 63 นะคะ ทุกคน เด่น 36 นะคะ เข้า 14 งวดติดนะคะ 3 ตัวบนนะคะ นางให้ 369 368 269 268 เออ คือสิวนอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ 326 นะคะ 598 นะคะ 326 958 นะคะ ชุดสี่ตัวนางยังให้ตัวเดิมนะคะ 6925 นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ของนางนะคะ สูตรใหม่ของนางเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ สูตรใหม่ก็เริ่มหลุดแล้วนะคะ รอไม่ไหวค่ะ นางรอสูตรนี้หลุดไม่ไหว นางรอสูตรเก่าหลุดไม่ไหวนะคะ นางเริ่มจะไปก่อนแล้วนะคะ 25 นะคะ 9863 นะคะ 9863 325 นะคะ วินนะคะ อันนี้เด่นบนเด่นล่างหลานนะคะ เอาเด่นล่างไปทำเด่นบนเถอะเรานะคะ เอานี่นะคะ เด่นบนเด่นล่างหลานนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ 036 นะคะ อันนี้คือเด่นล่างนะคะสำหรับ FC ที่รออยู่นะคะ หลักร้อยหลานเขียนไว้ใส่เนาะ แป๊บนึงเด้อบาด นี่นะคะ 9036 นะคะ ก็มาหลักร้อยดีดีๆนะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาค่ะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์เบิ่งค่ะ มักกะอัดโลดค่ะ ชอบก็จัดนะคะ ขัดก็อัดโลดค่ะ นี่นะคะ เอามาดูนะคะ ตัวเด่นบนของหลานนะคะ นี่ค่ะ เด่นบนของหลานนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้คือเด่นบนของหลานนะคะ ได้แล้วหลักร้อยหลานนะคะ เขียนไว้ลืมค่ะ ลืมเขียนลงในนี้นะคะ หลายอันหลายแอดก็หลงค่ะ เอานี่นะคะ เอาแคปเอาเลยเด้อค่ะ ของหลาน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคน แอดให้ดูหลักร้อย ตัวสูตรเก่านี่ไม่น่าใช้แล้วนะคะ ตัวสูตรใหม่นะคะ ตัวสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูหลักร้อยกันนะคะ ทุกคน หลักร้อยแอดนะคะ หลักร้อยแอดนะคะ ทุกคน หลักร้อยเนาะ ของหลานไปแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ หลักร้อยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยแอดนะคะ ชุดเต็มงวดนี้นะคะ มันจะไปบนอีกไหมนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ 4 5 6 7 8 9 ค่ะ ชุดเต็มค่ะ มันไปบน 3 งวดแล้วนะคะ เรามีสถิติให้ดูนะคะ ทุกคน แปลกมากเลยนะคะ 3 งวดติดเลยนะคะ ขึ้นบนนะคะ ทุกคน เอาหลักร้อยนะคะ ตัดแล้วเหลือ 4 5 6 7 นะคะ 4 5 6 7 ของหลานนะคะ 6 9 2 5 1 8 หรือใครชอบของหลานก็เอาของหลานได้นะคะ งวดก่อนของหลานเข้าที่ 9 นะคะ แต่พอมาชนกับแอดมันไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ เพราะแอดไม่มีนะคะ แอดไม่มี 9 นะคะ งวดนี้นะคะ ชนกันเหลือ 5 6 นะคะ นี่ชนกันนะคะ ของแอดกับของหลานนะคะ นี่ชนกันเหลือ 5 6 นะคะ 5 6 นี่งวดก่อนนี่พากันจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ แต่ไม่มานะคะ ไม่มาเลยนะคะ 56 59 นะคะ บ่อยบ่แม่นสิมางวดนี้บ่ 256 259 เอาหลักร้อยเป็นอันนี้ นี่คือสถิติหลักร้อยนะคะ สูตรของแอดนะคะ นี่สถิติหลักร้อยนะคะ แคปเลยนะคะ 4 5 6 7 นะคะ มันไปบนค่ะ มันไปบนหมดเลยนะคะ 3 งวดแล้วนะคะ แต่แอดก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันมีผลนะคะ มันมีผลกับ 2 ตัวบนนะคะ คือแอดกลัวสลับตำแหน่งผิดนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าชุด 3 ตัวเราเข้าตรงบ่ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ มีแต่เข้าโต๊ดนะคะ ชุด 3 ตัวตรงชุดเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะจับ 3 ตัวกันนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็เลยมีผลนะคะ ถ้าแอดเปลี่ยนปุ๊บนะคะ บางทีนะคะ ล่างก็มันก็จะหลุดไปนะคะ งวดก่อนนี้ล่างก็เข้าเนาะ ชุดล่างเข้านะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ มันก็สิมีผลหลายๆ อย่าง แอดก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะบางทีแอดสลับตำแหน่งผิดนะคะ ก็ต้อง FC ก็ต้องลองพินิจพิจารณากันดูเด้อนะคะ ชนอยู่ที่ 4 5 6 7 นะคะ 4 5 6 7 นะคะ เน้นไปที่ 4 5 6 นะคะ 4 5 6 ค่ะ เพราะว่า 7 ติดดับนะคะ ติดดับ 17 นะคะ 7 ติดดับแล้วนะคะ 7 ติดดับไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ พินิจพิจารณากันดู ชนหลาน 56 ค่ะ เน้นให้ไปที่ 56 เลยนะคะ งวดก่อนเราก็จัดกันที่ 56 ไม่มานะคะ 56 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ 56 นะคะ เดี๋ยวให้ดูนานๆ หน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แปะไว้ก่อนนะคะ เม็ดเดียวยังไม่ได้ทำเลยนะคะ นี่นะคะ แปะไว้ก่อนนะคะ เม็ดเดียวค่ะ ขออนุญาตเก็งก่อนนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ขออนุญาตเก็งก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เอาแคปเราบอกค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ นี่ก็สูตรหลานนะคะ สูตรหลานอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาก็เห็นแล้วเนาะ สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างค่ะทุกคน สองตัวล่างนะคะ 10 ล่างนะคะ 890 123 นะคะ หน่วยล่าง 4 5 6 7 8 9 นะคะ จับคู่นะคะ 84 85 86 87 89 นะคะ 94 95 96 97 98 99 นะคะ 04 05 06 07 08 09 14 15 16 17 18 19 นะคะ 24 25 26 27 28 29 นะคะ 34 35 36 37 38 39 นะคะ จะดับอยู่ไหมนะคะ แต้มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ งวดก่อนเข้า 19 นะคะ แต่ว่าถ้าสลับตำแหน่งนะคะ ก็ได้เพราะว่ามันติดดับอันนี้เนาะเราก็ FC ก็น่าจะสลับตำแหน่งเอานะคะ เพราะว่าแอดให้เป็นตัวรองนะคะ เป็นตัวรองเพราะว่ามันติดดับปักหลักนะคะ แต่ว่ามันก็สลับตำแหน่งเนาะงวดก่อนนี้ก็ถือว่าเข้าไป 19 นะคะ 1991 นะคะ แต้ม0นะคะ แต้มก็เข้านะคะ งวดก่อนนี่ถ้าตัวไหนที่นี่นะคะ อันนี้แอดก็ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวก็เลยติ๊กไว้นะคะ พวกไหนติดดับนะคะ อันปากกาสีแดงนี่คือตัวจริงนะคะ ปากกาสีแดงนี่ตัวจริง ปากกาสีน้ำเงินนี่คือตัวรองนะคะ ตัวรองเนาะ ตัวรองตัวไหนที่มันเหลือจากตัดดับนะคะแอดก็วงกลมให้นะคะ ตัวไหนเข้าแต้มนะคะ ก็นี่ค่ะจัดให้นะคะ ก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ แต้ม 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ตัวไหนเข้าแต้มนะคะแอดก็ทำให้แล้วนะคะ ดับล่างนะคะ หลักหน่วยขอให้ดับอยู่นะคะ 17 นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างนี่ดับแล้วนะคะ น่าจะดับอยู่นะคะ เพราะว่าสูตรยังไม่หลุดนะคะ 3 นะคะ คอยกระสิกลับเอานี่ละ4 3จะสิบอก <laughs> เรามีไหม3หลักร้อยโอ้ไม่มีนะคะ ทุกคนมักส่วนโตค่ะบ่สนดับค่ะคอยกระสิจัดโหลดค่ะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ เข้าก็ถือว่าพอไปได้นะคะ แต่แอดมั่นใจก็คือชุดบนมากกว่านะคะ ถ้าถามนะคะ ชุดบนนี่มั่นใจ แต่ว่าชุดนี้มันก็เข้าบ่อยอยู่นะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าแอดไม่สลับตำแหน่งนะคะ เข้าบ่อยค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่แอดสลับตำแหน่งมันก็มีผลกับล่างเช่นเดียวกันนะคะ เอาลองดูค่ะทุกคนนี่นะคะ ตามนี้นะคะ พวกตัวเน้นก็ตามนี้เลยนะคะ ที่เข้าแต้มนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะน่าลงทุนอาจัดไปนะคะงวดก่อนนี่เน้น8 9 5 9ให้บนบ่มาสงสัยจะมาล่างนะคะงวดนี้เนาะ อ้าวแคปแล้วเนาะแคปล่างแล้วนะคะ เราไปบนกันเลยนะคะ2ตัวบนนะคะ2ตัวบนนี่จึ้งมากๆนะคะเน้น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 ของเน้นของเน้นของเน้นค่ะ2ตัวบนนะคะ10บน0 1 2 3 4 5นะคะ หน่วยบน6 7 8 9 0 1นะคะ มาดูกันนะคะ จับคู่นะคะ0 6 0 7 0 8 0 9 0 0 0 1นะคะ16 17 18 19 10 11นะคะ26 27 28 29 20 21 36 37 38 39 30 31นะคะ46 47 48 49 40 41นะคะ56 57 58 59 50 51นะคะแอดก็เน้นให้เลยนะคะ26 28 29นะคะ46 48แล้วก็56นะคะ58 59นะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปค่ะแอดก็เน้นให้นะคะ ตัวเน้นนะคะ มีผลกับตัวเองชอบทั้งนั้นนะคะ ทุกคน ส่วนมากตัวที่เน้นเนาะ มาดูแต้มนะคะ 8901234 นะคะ 8901234 งวดก่อนนี่เข้าไปที่ 42 ตัวกลับนะคะ 42 ตัวกลับแต้มเข้าแต้ม 6 นะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ อันนี้ชุดบนนะคะ ไปตัดกันเอานะคะ ไปทำใหม่พิจารณาใหม่ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่สนดับนะคะ เราก็เอาแค่แต้มนะคะ ตัดเอานะคะ ตัดเอานะคะ ตัดออกหรือว่ามีตัวตัดนะคะ คู่คี่เอียงของ FC นั่นก็ลองตัดดูนะคะ แต่ว่าแอดไม่เก่งค่ะ สูตรแบบนั้นนะคะ แอดทำไม่เป็นนะคะ เอาดับหน่วยบนนะคะ 47 นะคะ ดับ 10 บนนะคะ 63 นะคะ 3 นี่เราเอามาจาก 10 ล่างค่ะ 10 ล่างมาดูกันนะคะ ว่ามันจะดับอยู่ไหมนะคะ 10 บน 10 ล่างนะคะถ้ามันติดดับแล้วก็กลับค่ะ ตัวไหนที่ติดดับสมมุตินะคะ สมมุติมันติดดับ 39 ใช่ไหมเราก็กลับเป็น 93 อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันมาตรงๆก็ตัวใครตัวมันนะคะ เพราะว่าดับนะคะ ตายเพราะดับหลายครั้งหลายคานะคะ บางครั้งนะคะที่แอดไม่ใช้มันก็ดับอยู่ดีดีๆนะคะ งวดไหนที่แอดใช้มันก็ตายอะค่ะทำเองตายเองนะคะ นักเลงพอนะคะโอดโอยอยู่กับ FC นี่แอดเลยไม่ค่อยชอบใช้ดับนะคะ จะใช้อยู่ไม่กี่ตัวแค่นั้นนะคะแอดนะคะแต่ชุดบนนี่แอดไม่ค่อยสนดับนะคะ มักแอดแอดกับอัดโหลดเนาะแล้วแต่ FC นะคะ ถ้าชอบก็อัดโหลดจ้ะ ถ้ามันชนตัวของเรานะคะ มีสองทางคือมาเต็มๆแล้วก็ไม่มาค่ะมีแค่นี้เองค่ะ อย่าคิดยากค่ะ จัดโหลดค่ะ มากับอัดเลยค่ะ ดวงไผดวงมันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือชุดเต็มค่ะ ไปตัดกันเอาเด้อ ไปเฮ็ดกันเอานะคะ แต้มนะคะ มั่นใจไหมแอดแอดก็ยังมั่นใจนะคะ ว่าแต้มไม่น่าจะหลุดนะคะงวดนี้ คนอื่นเขามั่นใจจับคู่นะคะข่อยมั่นใจแต้มเอากับข่อยติล่ะ ก็ขอให้อย่าหลุดนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดแล้วมีผลพวงนะคะ เหมือนแต้ม3ตัวบนนะคะ แต่ว่าขอแค่ตัวเด่นอย่าหลุดนะคะ ตัวเด่นอย่าหลุดอยู่ในชุดตัวเด่นนะชุด3ตัวบนชุดเต็มนะคะเอามาดูชุดเน้นกันนะคะ โอ้ยคือไล่ตาที่แอดชุดเน้นเจ้าว่าสันเอาก็ใส่หลักร้อยเนาะ654นะคะ654นะคะ ตัวเน้นของเรานะคะ แต้ม3ตัวบนนะคะ ให้ไปที่ 0123456 นะคะ 0123456 หลักร้อย 456 789 นะคะ 45677 ติดดับนะคะ เหลือ 456 ชนหลาน 56 นะคะ เราเอา 6 กับ 5 ขึ้นก่อนเลยนะคะจับคู่นะคะตามนี้เลยนะคะ ตัวเน้นนะคะที่ว่ามันเข้าแต้มทั้ง 3 ชุดเลยนะคะ 3 หลักร้อยนะคะ ก็คือ 626 628 นะคะ 629 นะคะ จัดหนักจัดเต็มโดดค่ะ4สุดนี่1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 นี่ค่ะ 4 ชุดนี้คือเน้นให้สุดๆนะคะ ก็คือ 26 28 แล้วก็ 29 แล้วก็ 46 นะคะ นี่คือเราเน้นสุดๆแล้วค่ะแล้วเอาหลักร้อยใส่นะคะเพราะมันเข้าแต้มหมดนะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวโอ้ยพศเกิดอันสีมานะคะ สามีนะคะ นี่อัน526นะคะ526แมนบอกเกิดพศ26บ่526หรือ426นี่แหละค่ะจำไม่ได้นะคะอีหยังนี่แหละค่ะ เพราะว่าอายุ42นี่ไอเท่าใดก็คือแต่ว่าตัวที่ไอ้นี่เน้นจริง ๆนะคะ ก็คือนี่ค่ะ 46 นี่นะคะ เน้นไปค่ะ 646 นะคะ แอดเน้นให้นะคะ อันนี้ฟัน <laughs> เจ้าของมักฟันค่ะ ฟันโตเจ้าของมักนี่แหละค่ะ มักหลายค่ะ มักหลาย เส้นเต้นตุบตับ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 เลยงวดนี้นะคะ ถืกแท้ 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 มันว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ งวดนี้เส้นเต้นเลยค่ะ แม่นแท้ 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 ว่าซั่น โอ้ย เห็นเลขแล้วมักคักค่ะ ถืกชะตาโลดค่ะ แม่นแท้ๆ เข้าแท้ค่ะ แต่ว่าสิเป็นตัวใดเนาะ เส้นแอดเต้นเด้ค่ะ ตุบตับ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  ถืกแท้ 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 มันว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ย แอดก็วงกลมฟันเลยค่ะ <laughs> ฟันเลยค่ะ ผู้ใดมักนำก็จัดค่ะ ผู้ใดขัดก็ผ่าน ถ้ามันติดดงติดดับหรืออะไรก็สลับตำแหน่งกันเอานะคะ แล้วแต่พวกเจ้าสิเฮ็ดกันเอาค่ะ ข้อยก็มัก ข้อยก็สิจัดของข้อยค่ะ แต่ว่าตามสูตรจริงๆ นะคะ ตัวที่น่าลุ้นก็คือ 646 แม่นบ่ฮึ 546 แล้วก็ 446 หรือเปล่านะคะ ไอ้ที่มันนี่นะคะ สี่ชุดนี้น่าลุ้นเลยนะคะ มันแม่นบ่ล่ะ บางครั้งก็อาจจะเป็นแถวๆ นี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบ 6 ก็ไปล็อกนี้ อันนี้คือล็อกเน้นสุดๆ แล้วนะคะ ใครชอบ 5 ไปล็อกนี้ ใครชอบ 4 ไปล็อกนี้นะคะ อันนี้คือเราเน้นตามหลักร้อยนะคะ เราก็จะมีชุดเต็มให้นะคะ ชุดเต็มให้นะคะ อันนี้ก็คือ 5 ชุดที่เน้นให้นะคะ ที่จริงมันก็สามชุดนี่แหละค่ะ แต่ว่าข่อยมักส่วนตัวข่อย เอา มันก็มีในนี่พอดี เห็นบ่ ใช่หมดเลยนะคะ เอาไปหมดนี่แหละทุกคน ไปหมดโลด 4 4 12 บ่ 12 หางว่ะ 4 4 12 จักแล้วมาบ่มาแอดก็บ่ฮู้ แอดก็เน้นให้ตลอดนะคะ แอดก็บ่ฟันเม็ดเดียว ฟันจั่งใดมันมักหลายตัวค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคนนะ แคปเลยนะคะ นี่เด้อ อุ้ย เส้นเต้นแฮงค่ะ มักหลายค่ะ 526 นี่ มาแท้ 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 เส้นมันว่าจั่งซี้เนาะค่ะ <laughs> มาแท้ๆ มาแท้ๆ มันว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ มันฮ้องบอกแอดเนาะ เอาลองดูค่ะทุกคน ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับเลยงวดนี้ ว้าย สี่ตัวแตกคักๆ ข่อย อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลย จับสี่ตัวนะคะ งวดก่อนก็เข้าโต๊ดไปนะคะ งวดก่อนนี้เข้าชุดโต๊ดไปนะคะ 9142 นะคะ งวดนี้สายจับสี่ตัวจัดเลยค่ะ 890123 นะคะ หลักร้อยนะคะ 4 5 6 7 8 9 หลักสิบนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลักหน่วยบน 109 นะคะ 876 นะคะ คู่โต๊ดก็ตามนี้เลยนะคะ 8410 9501 นะคะ 0629 นะคะ แล้วก็ 1738 2847 นะคะ 3956 โอ้ย ข่อยนึ่งข้าวไว้เด้ บ่แม่นหม้อข้าวไหม้แล้วบ่ เอานี่เด้อ ตามนี่เด้อค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดสี่ตัวนะคะ FC แคปเลยค่ะ แคปค่ะ จัดค่ะ ใครชอบตัวไหนนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดนะคะ แอดก็จับตามสูตรให้นะคะ หกชุดนะคะ จับเคยเข้าไหมแอด ไม่เคยเลยค่ะ ยังไม่เคยเข้านะคะ โอ้ย สามตัวข่อยยังจับบ่เข้า ข่อยจับสี่ตัว เอาลองดูค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคน เอารีบพูดไวหน่อยนะคะ ขออภัยเด้อ เอาฟังทันอยู่บ่แม่ๆ โอ้ย อีหล่าเว้าช้าๆ แหน่ว่าซั่น เอาแอดก็ว่าแอดเว้าปกติอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าเวลาไปฟังในคลิปนะคะ ก็ไวจริงๆ ล่ะค่ะ เนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับรวมเด่นของเรานะคะ อันเด่นจังไดบุ เด่นไปเด่นมาเริ่มงงค่ะทุกคน เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ 4 5 6 7 8 9เด่นบนนะคะ เด่นบน 6 7 8 9 0 1 นะคะ เผื่อใครมีตัวจับใส่นะคะ โอ้ยพายุอีผ้ากสิมาเนาะ อันนี้นะคะ เด่นบนแอด2สูตรนะคะทำไมมันไม่ชนนะคะ เอาแอดให้ดูหรือยังนะคะ หลักสิบนะคะ บางท่านหาไม่เจอนะคะ หลักสิบเด้อค่ะ หลักสิบนี่เนาะ หลักสิบหน่วยนะคะ หลักสิบหน่วยสูตรนี้นะคะ2 3 4 5 6นะคะ2 3 4 5 6ค่ะทุกคน เอ้ย2 3 4 5 2 3 4 5นะคะ เรามี4ตัวเนาะ2 3 4 5นะคะ งวดก่อนนี้เข้าล่างนะคะ แต่เสียดายค่ะจะหลุดละค่ะงวดก่อนเข้าล่างนะคะ2 3 4 5นะคะ มาชนกับตัวนี้นะคะ มันคือบ่ซ้อนกันบุหรือมันจะจับคู่กันมาบ่ถ้าจับคู่กันมาก็26แล้วค่ะนี่เห็นบ่ตุบตับตุบตับตุบตับนี่26 64โอ้ยเซ็ตข่อยคักๆละถ้าจับคู่กันมานะคะถ้าเอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชนกับตัวนี้เนาะมันชนกันที่เอียงอ๋อถ้าเอาเด่นล้านชนกับสูตรนี้นะคะ6 7 8 9 0มันชนกันอยู่ที่70นะคะ แต่ถ้าเอา43นะคะ4703นะคะ ชนกับ2345แอดนะคะ มันชน34เนาะแอดก็เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย <laughs> ทำไปทำมาก็งงนะคะ เอาเด่นล่างแอดนะคะ เด่นล่างแอดกับเด่นล่างหลานนะคะ นี่ชนกันเป็น69นะคะงวดนี้คือได้2ตัวนึงว่าปกติมันให้3ตัวนะคะ ใช่ไหม0369นะคะ อันนี้มีแค่6กับ9นะคะ6กับ9มาอีกแล้วสมบโอ้69เดินดีแท้เฮ้ยเอานี่แคปเลยนะคะ ทุกคนลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะตาลงตารางนะคะ หลักลงหลักร้อยนะคะ แต่ว่าสุดบนแอนจึงได้สายบนนะคะ ใครที่ชอบชุดบนนะคะ ชอบก็ตัดเอาเลยนะคะ ตัดเอาจัดเอาโหลดค่ะมากตัวใดก็ตัดเอาให้มันเหลือจักตัวก็ว่ากันไปเนาะเอามาดูนะคะ6คู่ล่างนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ สายดับของเรานะคะ012นะคะ6คู่ล่างไม่มาด้วยกัน23ข่อยดับแนวแล้ว012นะคะ0110นะคะ2112นะคะ0220นะคะดับบนแล้วก็เอาเข้าล่างสิครับหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ2 3 4 2 3 3 2 2 4ดับแล้วค่ะดับแล้ว2 4 2 4 4 2นะคะ3 4 4 3นะคะ ทุกคนนะคะ ดับปักหลักนะคะถ้ารุดกับตัวไผตัวมันเด้อค่ะ ดับปักหลักนะคะ หลักร้อย17ดับ10บนนะคะ63นะคะ ดับหน่วยบน47นะคะ ดับ4 10ล่าง2นะคะ ดับ10ล่างแอดนะคะ ก็คือ3นะคะแอดก็นี่ค่ะล่องของค่ะ ใช้ดับ10ล่างตัวนี้นะคะ ดับ10ล่างตัวนี้กับดับ10บนนะคะแอดลองของนะคะ เอาตัวนี้มาใช้นะคะ ทุกคนอ้าวเมดแล้วเนาะปิดท้ายกันที่ดับนะคะ ทุกคนเมดสุอันละแมนบ่ค่ะเหลือติดไว้นะคะ แปะไว้นะคะหลักไอ้นี่นะคะแอดแปะไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เม็ดเดียวนะคะ ติดเม็ดเดียวไว้ก่อนนะคะ เอาแคปกันเลยนะคะ ทุกคน แม่ๆ แคปทันบ่เนาะนะคะ เอาไปสามตัวกันใหม่บ่ได้ ได้สามตัวหรือชุดสี่ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สามตัวนี่แหละ แนวมันสิได้เงินหลายๆ นี่ สามตัวนะคะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ สำหรับท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับท่านที่อยากสนับสนุนช่องเนาะ ป๊าด สมุดข่อยเปื่อยหมดแล้ว บ่ได้ขาดละ โอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ